ไหนดูที่ชั้นล่างจะมีอะไรนะครับขุดไปเฮ้ยนะเป็นสีแดงเหรอครับโอ้ห้องอะไรอ่ะเป็นแบบหัววิบเนี่ยครับผม เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ไปเคลิบเกม Minecraft นั่นเองนะครับและตอนนี้ minecraft challenge นะครับผมซึ่ง minecraft challenge ในวันนี้ฮะในโลกนี้เนี่ยจะมีแค่หนึ่ง chunk นะครับผมแต่ว่าแบบในหนึ่ง chunk นี้เนี่ยมันจะมีแบบหลายชั้นลงไปเรื่อยๆเลยนะครับก็เราจะต้องไปถึงชั้นสุดท้ายแล้วก็แบบไปสู้กับบอสให้ได้นะครับมาผมขอสำรวจชั้นแรกก่อนเลยนะครับก็เดี๋ยวนะอันนี้มันจะมีของหรือเปล่าครับเนี่ยบ้านหลังเนี่ยฮัลโหลเฮ้ยมีของให้นิดหน่อยนะครับแล้วก็หนังสือด้วยนะเอาล่ะมาหนังสือวิบหนึ่ง chunk นะครับเขาก็บอกฮัลโหลนะครับแล้วก็บอกว่าเนี่ยมันมีหนึ่ง chunk นะครับผมให้จบเกมนี้นะครับแล้วก็แบบหาผู้หญิงเหรอ <laughs> ยังไงเนี่ยอ๋อ you lonely นะครับโอ้โหเหมือนในหนังสือเนี่ยเขาบอกวิบนะครับแต่ผมก็ lonely เหมือนกันนะครับผมเศร้าอ่ะมาเดี๋ยวเรามาสำรวจกันดีกว่านะครับตอนนี้เราได้เหล็กมาห้าแล้วใช่ไหมบ้านหลังนี้มีอะไรหรือเปล่าฮัลโหลมีเตียงนะครับผมได้เตียงมาแล้วมาต่อไปผมว่าผมต้องการอาหารนิดหน่อยนะครับขอแอบดูนิดนึงดิโอ้โหคุณผู้ชมดูดิมันลึกลงไปมากเลยนะครับตอนนี้เนี่ยผมอยู่ใน หนึ่งจุดสิบแปด นะครับก็หมายความว่ามันน่าจะมีหลายๆชั้นมากๆเลยนะเพราะแบบความสูงในเวอร์ชันนี้มันถูกปรับใช่ไหมล่ะเอาล่ะมาเดี๋ยวมา craft อาหารกันดีกว่านะครับขอไม้หน่อยเอาไม้ตรงนี้แล้วกันมาง่ายสุดละโอเคผมมากล่อง craft นะครับอย่างแรกเดี๋ยวผมทำขวานก่อนดีกว่ามาผมจะเอาเหล็กฟรีจาก iron golem ด้วยนะครับขวานครับผมเอาล่ะ iron golem ขอหน่อยนะครับต่อขึ้นมาแบบนี้นะครับเฮ้ยเฉอแล้วก็ตบไปเลยผมมาดิมาดิเฮ้ยผู้ชมมันไม่สนใจเราอ่ะไปไปได้ไงครับเฮ้ยมาดิเพื่อนไม่สนใจเหรอยอมให้ตบเลยครับอย่างนี้ก็ easy ดิเอาล่ะเหล็กฟรีของเรานะครับมาโอ้มีเจ็ดแล้วว่ะแต่วันนี้เราต้องการ pickaxe นะครับเพื่อไปชั้นต่อไปนั่นเองแล้วก็ craft ขนมปังซะหน่อยนะครับฟืบได้เท่าไหร่โอ้สิบสามนะครับผมเอาล่ะมา pickaxe ของเรานะครับแล้วก็ได้ขุดดินด้วยแล้วกันฟืบจัดไปพร้อมลุยแล้วครับวัวนี่ก็ปล่อยมันไว้แล้วกันเนาะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับขอตักน้ำไว้ซะหน่อยแล้วกันเผื่อแบบมีเหตุฉุกเฉินนะครับตักไว้เอาล่ะมาขุดตรงกลางเลยนะครับขุดลงไปแบบนี้ผมฟืบไหนดูซิชั้นต่อไปจะเป็นอะไรนะครับฟืบลงมาโอ้โหเป็นเหมืองนะครับผมมี spawner ด้วยอ่ะฮัลโหลซอมบี้อย่าเพิ่งเกิดนะเดี๋ยวขอขุดก่อนนะครับผมขอเหล็กหน่อยเอาล่ะมาประมาณนี้น่าจะพอนะครับต่อไปก็ถ่านครับผมไม่งั้นก็ไม่มีอะไรเผานะฮะจัดไปฟืบเดี๋ยวเผาทิ้งไว้ตรงนี้นะครับเผาไปนะผมแล้วก็ห้องนี้มีอะไรอีกป่ะครับเนี่ยตรงนี้มี spawner นะครับแค่นี้เหรอแต่ว่าไหนๆก็ไม่เกิดแล้วผมขอทุบแล้วกันนะครับทุบไปจะได้แบบได้เวลมาด้วยนะครับผมเอาล่ะขุดไว้นะครับไหนแอบดูชั้นต่อไปหน่อยดิมันจะมีอะไรหรือเปล่านะครับขุดลงมาแบบนี้ละกันเฮ้ยเดี๋ยวนะมีพวกหญ้าอะไรด้วยครับเดี๋ยวค่อยลงไปแล้วกันเนาะตรงนี้มี gravel นะฮะผมขุดติดไว้ซะหน่อยแล้วก็มันเผาช้าไว้เพิ่มอีกเตาหนึ่งแล้วนะครับจะได้เร็วๆเอาล่ะเอาประมาณนี้แล้วกันครับขี้เกียจแล้วแหละได้เป็นเกราะตรงตัวนะครับแล้วก็หมวกอ่ะสองอย่างครับผมใส่ไปผมว่าด้านล่างเนี่ยน่าจะมีของอีกนะครับเพราะฉะนั้นลงไปด้านล่างดีกว่ามา เอ็ม แอล จี นะครับ let's go ตรงนี้อ่ะมีเป็น amethyst นะครับแล้วก็แบบคล้ายๆเป็นเหมืองร้างด้วยนะครับเนี่ยมีของอะไรเปล่าอ่ะฮัลโหลตรงนี้มีรถรางนะครับมีใยแต่ว่าไม่มีกล่องเหรอเอ้ยนี่ไงมีของครับผมเอ้าไปวางน้ำใส่เฉยเลยเอามาดิตักออกมาฟึบอ่ะโหลูกธนูอย่างเยอะครับฟึบแล้วก็เบิ้ลทองนะครับผมเก็บมาดีโหไม่ต้องห่วงเรื่องธนูแล้วครับจังหวะเนี้ยเยอะจริงครับแล้วก็ตรงนี้มี string ใช่ไหมเอามาดีจะได้มา craft ธนูเลยนะครับฟึบขุดไปเอาล่ะมาธนูของเรานะครับลูกธนูอย่างเยอะคุณผู้ชมยิงเท่าไหร่ก็ไม่หมดแหละของในห้องนี้น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมว่าเดี๋ยวเราไปต่อดีกว่าครับเอาไปต่อเฮ้ยเดี๋ยวนะมีน้องสล็อตด้วยนะครับผมสวัสดีน้องส่วนตรงนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละนะครับผมมาเดี๋ยวจอดลงตรงกลางเลยครับไหนดูดิจะโดนอะไรหรือเปล่านะเออขุดลงมาแบบนี้นะเฮ้ยจะเป็นห้องที่เต็มไปด้วยน้ำเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมีอากาศหายใจวะเนี่ยขอหายใจก่อน อ่าอย่างแรกนะครับตอนนี้ผมเห็นกล่องแล้วเราจะลองว่าไปตรงกล่องดูครับผมไหนดูซิมีอะไรหรือเปล่านะครับเปิดไปเฮ้ยมีหมวกผู้ชมด้วยนะใส่ก่อนใส่ก่อนเอาล่ะจะได้แบบหายใจใต้น้ำได้นะครับเฮ้ยเดี๋ยวนะปลาแบบมี knockback สองห้าห้าเหรอ what the fuck เก็บมาก่อนนะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวนะผู้ชมดูหน้าผมดิโอ้โหหน้าอย่างโหดเลยครับพอถอดหมวกปุ๊บดูแบบปัญญาอ่อนนะครับพอใส่หมวกปุ๊บหน้าโหดเลยทีเดียวนะครับผมเฟี้ยวอยู่เฟี้ยวอยู่ skin เนี่ยมาข้างในมีอะไรหรือเปล่าครับฮัลโหลเฮ้ยเชียเฮ้ย trident ว่ะมี trident นะครับแล้วก็นี้อะไรอะ knockback เหมือนกันนะเฮ้ย trident นี้ดูโหดมากเลยอะแล้วก็มีอะไรอีกหรือเปล่าครับเนี่ยก็คือเหมือนยกทะเลมาไว้ในชั้นนี้เลยนะครับเนี่ยตรงนี้เหมือนจะไม่มีของอะไรแล้วนะครับเอาล่ะมาชั้นต่อไปกำลังรอเราอยู่ครับผมขุดตรงไหนดีอะเอาเป็นตรงนี้แล้วกันนะครับฟืบขุดลงไปเอาล่ะแล้วก็อุดไว้นะครับเผื่อแบบน้ำมันจะไปทำลายชั้นล่างนะครับไหนดูซิชั้นต่อไปเป็นอะไรเฮ้ยทะเลทรายครับผมแล้วเราก็อยู่ตรงพีระมิดพอดีเลยนะครับมาขอสำรวจหน่อยอ่าแป๊บนึงนะหิวครับผมขอกินหน่อยนะอาวุธของเราเนี่ยผมถือเป็น trident ดีไหมแล้วก็ทีนี้ผมขุดลงไปตรงนี้เลยครับเฮ้ยเดี๋ยวมันอยู่แค่นี้เองเหรอ มันโดนย่อเหรอครับเนี่ยอ่ะขุดไปนะครับโอ้ ที เอ็น ที ครับผมเฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้เป็น Nether ครับเฮ้ยกำลังจะถึงชั้น Nether แล้วเหรอไม่มีของตรงนี้ด้วยอ้าวมีอยู่นี่หว่ามี ที เอ็น ที เพิ่มนะครับมีทองแล้วก็เพชรนะครับผมตอนนี้ผมได้ยินเสียง blaze ว่ะใช่ไหมเสียงอยู่ชั้นล่างครับโอ้โหต่อไปต้องเดือดแน่เลยแป๊บนึงนะก่อนเราจะพอหรือเปล่าวะเนี่ยคิดไปคิดมานะครับเอางี้เดี๋ยวผมจะเพิ่มกางเกงนะครับเผาเพิ่มก่อนฟึบส่วนรอบๆนี้เหมือนจะไม่มีอะไรแล้วนะครับดูดิมีแต่ทะเลทรายแล้วนะครับไหนลองปาเล่นได้ฟึบปาไปแล้วผมแล้วก็แบบเฮ้ยมันได้กลับด้วยใช่ปะนี่ไงเพราะว่าวุธเนี่ยใช้ได้เลยครับก็เดี๋ยวมาเคลียร์ของกันหน่อยดีกว่านะครับเอาล่ะของประมาณนี้แล้วกันครับไหนดูซิได้หรือยังนะครับนี่ไงกางเกงของเราต้องมาแล้วครับชาได้มาแล้วเหลือแต่รองเท้าครับช่างมันรองเท้าช่างมันแล้วกันเนาะชั้น Nether กำลังรอเราอยู่ครับผมซึ่งชั้นนี้เนี่ยเราสามารถโกงได้นะครับก็คือแบบเรามีน้ำไงปกติ Nether แบบเราจะวางน้ำไม่ได้นะครับเฮ้ยผมขุดมาเจออะไรเนี่ย bastion เหรอเจอบล็อกทองครับขอขุดก่อนเลยนะบล็อกทองของเรานะครับเฮ้ยเดี๋ยวมันยิงมาเฮ้ยใจเย็นเพื่อนขอขุดก่อนดิทิ้งของไปตรงนี้นิดนึงนะครับเอาล่ะมามี portal rune ด้วยนะครับอย่างแรกขอสู้กับ blaze ก่อนแล้วกันปาไปครับผมมาดิสับไปครับผมเฮ้ยแรงอยู่เหมือนกันนะปาไปแบบนี้เลยนะครับปาหอกไปแล้วก็สับครับผมเฮ้ยช้าแทงมันเข้าไปเออจริงผมพูดว่าสับมันก็แปลกๆนะเพราะแบบมันเอามาแทงแบบนี้เฉยๆอ่ะเฮ้ยแล้วแรงด้วยนะมาดิมาดิเฮ้ยเดี๋ยวได้วางน้ำก่อนนะครับมาดิแล้วมันก็โดนน้ำครับผมตายนะฮะพลังแห่ง trident ของเรานะครับเดี๋ยวขอสำรวจเพิ่มหน่อยดีกว่าเออตรงนี้มีอะไรหรือเปล่านะครับปกติมันน่าจะมีกล่องนะแต่ตรงนี้ไม่มีครับผมเราจะโดนซ่อนไว้ก็ได้นะเนี่ยฮัลโหลเออว่ะผู้ชมไม่มีจริงด้วยเฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้มี bastion มีครับโอ้โหมี netherite ด้วยครับเก็บไว้ก่อนนะลูกธนูนะครับทองถือว่าเยี่ยมมาเลยครับผมตรงนี้ก็ขอหน่อยละกันบล็อกทองของเรานะครับเราจะได้แลกของป่าวะคุณผู้ชมไม่แน่ใจครับแต่เก็บไว้ก่อนส่วนตรงนี้เนี่ย blaze ขอเพิ่มหน่อยเพื่อนเราได้มาแค่สี่ครับปาหอกของเราไปนะครับผมนี่อยู่ไงแรงจัดนะครับเพิ่มวางน้ำไว้ซะหน่อยปกติเนี่ยผมไม่ได้ใช้ trident สู้นะครับแต่แบบเออมันก็ดีเหมือนกันนะมาดิเพื่อนมาดิเพื่อนเอาล่ะคูดิดิมาทีเยอะเลยนะครับก็มาดิเฮ้ยเอ้ยเสือวางน้ำไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวตายครับผมแทงมันไปแบบนี้เลยนะฮะแทงเข้าไปเฮ้ยเสือตายครับผมไอตัวนี้เหรอลอยเหรอครับลอยก็ปาไปดิครับผมเฮ้ยเสือปาแล้วแบบกลับด้วยอ่ะมันโคตรเท่เลยอ่ะตอนนี้ได้มาหกแล้วนะครับเอ้ยจริงหกน่าจะพอแล้วผมว่าเราไม่ต้องหาเพื่อคุณผู้ชมเดี๋ยวแทงตัวนี้พอแล้วครับตัวนี้พอแล้วนะครับผมขุดไปขุดไปอย่าเพิ่งเกิดเพิ่มนะอ่าโอเคได้อยู่ครับกินแอปเปิลทองซะหน่อยละกันนะผมเดี๋ยวตายฮะโอเค ส่วนชั้นนี้เนี่ยเราได้ฟาร์มของเสร็จแล้วครับไม่น่ามีอะไรซ่อนแล้วเพราะฉะนั้นก็ไปชั้นต่อไปกันดีกว่าครับผมขุดไว้นะครับจะมีอะไรหรือเปล่านะเฮ้ย note block เหรอ What the fuck มี note block ด้วยเหรอเฮ้ยคืออะไรอะลงมาดิฟืบโอ้โหเป็นดินแดนแบบเหมือนของหวานนะครับดินแดน candy อะไรเงี้ยดูดิอันนี้เป็นเค้กนะครับอันนี้เป็นแบบภาษาอังกฤษมันเรียกว่า candy ภาษาไทยเรียกอะไรวะลูกอมเหรอประมาณนั้นนะครับผมไหนดูดิมีอะไรหรือเปล่านะครับบ้านหลังนี้ฟืบมีของหรือเปล่าไม่มีนี่หว่าแต่มีเค้กให้กินครับเฮ้ยถือว่าดีนะเติมพลังครับแล้วก็ตรงนี้อะไรอ่ะอ๋อเป็นแบบ cake shop นะครับผมเอาล่ะบ้านหลังนี้มีอะไรหรือเปล่าเฮ้ยมีหน้าวิบด้วยนะครับมีหน้าวิบเต็มไปหมดเลยโอ้โหแบบมีแต่เค้กจริงๆนะเนี่ยอ๋อเหลือนี่มันเรียกว่าอมยิ้มหรือเปล่าวะเออน่าใช่นะบ้านหลังชั้นนี้จะไม่มีของจริงเหรออาจจะมีโดนซ่อนอยู่ก็ได้นะดูไปดูมาเหมือนจะไม่มีจริงนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปลุยต่อชั้นต่อไปดีกว่าครับชั้นต่อไปมีอะไรจัดมาดิฟึบลงมานะครับอู้เป็นแบบ jungle นะครับเนี่ยมีนกแก้วด้วยนะครับหวัดดีเฮ้ยมีชื่อด้วยเหรอชื่อทริปนะครับหรือคลิปปะช่างมันทริปแล้วกันอันนี้แบบบริปเหรอครับโอ้น้องบริปอันนี้อะไรอ่ะน้องลูก้านะครับโอ้แต่ละตัวมีชื่อด้วยนะน่ารักว่ะเอาล่ะเราผสมรสข้างในดีกว่านะครับวิหารแบบแห่ง jungle อะไรอย่างเงี้ยเอาล่ะมีกับดักใช่ไหมทุบดีครับโอ้ยโดนด้วยใจเย็นนะตรงนี้มีอะไรลูกธนูนะครับแต่ลูกธนูเราเยอะพอแล้วว่ะประเด็นพกไว้อ่าสองชุดนะครับเพราะมันเยอะเกินไปตรงนี้มีอะไรอ่ะฮัลโหล flint and steel นะครับเก็บมาก่อนละกันแล้วก็ตรงนี้น่าจะมีแค่นี้ใช่ไหมเฮ้ยอะไรเนี่ยลูกธนูนะครับน่าจะหมดแล้วแหละเจ้าตัวนี้ชื่อซูมด้วยนะครับน่ารักดีกว่าพวกนี้ แต่ละตัวแบบมีชื่อหมดเลยอ่ะเอาล่ะเดี๋ยวเราไปลุยชั้นต่อไปดีกว่านะครับชั้นนี้เราเคลียร์แล้วไหนดูดิชั้นต่อไปจะเป็นอะไรนะครับฮัลโหลเฮ้ยเป็นสีดำเหรอปึ๊บลงมาโอ้โหอันนี้มันธีมอวกาศเลยคุณผู้ชมดูดิเป็นแบบยาน ยู เอฟ โอ นะครับอันนี้เป็นโลกเหรอเออว่าเหมือนจะใช่เลยครับไหนลองสำรวจซิบ้านหลังนี้ปึ๊บมีอะไรหรือเปล่าครับฮัลโหลมีรองเท้าโอ้โห Feather Falling X ครับใส่ไว้เลยครับผมดีเนี่ยเราไม่ craft รองเท้าเหมือนรู้ไว้ก่อนเลยแต่ไม่รู้นะบังเอิญล้วนๆเลยครับเอาล่ะไหนดูอันนี้ดิมีอะไรหรือเปล่ามีกล่องนะครับเปิดไปโอ้โหเหมือนกันครับผมตอนนี้คือไม่ต้องกลัวตกแล้วอะตกไปไม่ตายแน่นอนนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะมีอะไรหรือเปล่าวะฮัลโหลข้างในมีอะไรหรือเปล่าโล่งเลยครับ โล่งเลยเหมือนสร้างไว้สวยๆเฉยๆนะทิ้งไปแล้วกันครับตรงนี้เป็นดวงจันทร์เหรอครับเออว่ะน่าใช่นะแล้วก็แบบเหมือนจะไม่มีของหรือเปล่าเนี่ยฮัลโหลไม่มีครับเออว่ะแล้ว ยู เอฟ โอ อะ ยู เอฟ โอ มีของหรือเปล่าครับปึ๊บโอ้โหไม่มีครับผมนึกว่าจะมีของแบบโหดๆอะไรเงี้ยเนาะเอาล่ะชั้นนี้เราน่าจะเคลียร์แล้วครับมาไหนดูซิชั้นต่อไปนะครับเราจะเจออะไรขุดเผื่อไว้ก่อนนะครับเผื่อแบบมันอันตรายเฮ้ยเดี๋ยวเป็น Nether อีกแล้วเหรอลงมานะครับโอ้เออว่ะเป็นแบบป่าใน Nether นะครับตรงนี้ก็จะมีหัววิบกับ jester นะครับแล้วก็อันนี้อะไรอ่ะอ๋อแบบแผ่นเสียงเหรอครับอ่ะใส่ซะหน่อยแล้วกันนะครับฟังเพลงไป โอ้ โอ้ใช้ได้นะครับเพลงนี้เนี่ยแต่พอดีกว่านะครับผมใครอยากฟังนี่ก็แบบไปลองไปหาฟังได้นะเอาล่ะไหนดูซิชั้นนี้จะให้อะไรกับเรานะครับมีหัว Wither ด้วยมีกล่องหรือเปล่ามีกล่องหรือเปล่าตรงนี้มี spawn นะครับ spawn อะไรอ่ะอ๋อ Enderman เหรออ๋อก็คือแบบให้เราฟาร์ม Enderman ป่ะชั้นเนี่ยเออว่ะน่าใช่ครับไม่เป็นไรตอนนี้ผมมี trident ที่แบบโคตรโหดเลยนะครับพร้อมฟาร์มแล้วแหละแล้วทำไม Enderman ไม่เกิดวะเนี่ยฮัลโหลมี spawner แต่มันไม่ยอมเกิดนะครับต้องมาแล้ว Enderman จังหวะเนี้ยไม่เกิดจริงเหรอฮะไม่เกิดจริงเหรอพร้อมสู้แล้วเนี่ยระหว่างรอเดี๋ยวอัปเกรดซะหน่อยละกันนะครับมา smithing table ของเรานะครับอัปเกรดใส่รองเท้าไปซะหน่อยละกันนะเดี๋ยวแบบวันนี้ไม่ได้อัปเกรดนะครับเอาล่ะเอ้ยยังไม่เกิดจริงเหรอฮัลโหลเออว่ะคุณผู้ชมมันไม่ยอมเกิดจริงๆด้วยครับดูดิเงียบเลยอ่ะอ่าขออนุญาตนะครับขอลอง test เสมาก่อนนะฟึบอ่ะก็มาได้ปกตินะครับเนี่ยสับไปดิฮัลโหลมาดิเพื่อนแทงไปครับผมมาดิเออก็ได้อยู่นะครับแต่แบบทำไมมันไม่เกิดตรงนี้วะเนี่ยจริงๆถ้าเขาสร้างมาแบบนี้เนี่ยมันน่าจะเกิดนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูชั้นต่อไปกันก่อนละกันนะครับผมไหนดูซิมันจะมีอะไรหรือเปล่านะครับชั้นต่อไปของเราลงมาครับผมเป็นแบบว่าเหมืองนะครับอ๋อเหมืองแบบชั้นที่มันลึกหน่อยปะเอาล่ะมีเพชรให้เราขุดนะครับขอเพชรหน่อยละกันครับผมขุดไป ได้เพชรมาทำอะไรเพิ่มดีวะเนี่ยได้มาห้าอันนะครับตอนนี้เออว่ะทำหมวกได้นะครับเพราะอาวุธเนี่ยผมว่าจะใช้เป็น trident นะครับผมส่วนตรงนี้ก็จะมีพวกทองเต็มเลยนะครับแต่แบบรู้สึกว่าน่าจะไม่ได้แลกว่ะเดี๋ยวขอทำหมวกแล้วกันมาหมวกของเราจัดไปครับแล้วก็ตรงนี้เหลืออีกหนึ่งพอดีครับผมตีบวกไปอ่ะเปลี่ยนหมวกนะครับมาค่อนข้างพร้อมแล้วจริงๆอ่ะเพราะฉะนั้นไปชั้นต่อไปกันดีกว่าครับผมเดี๋ยวดูที่ชั้นล่างจะมีอะไรนะครับขุดไปเฮ้ยนะเป็นสีแดงเหรอครับโอ้ห้องอะไรอ่ะเป็นแบบหัววิบนะครับผมไหนขอดูหน่อยมีอะไรนะครับอุ้ยธนูอย่างนั้นเหรอฮะ super bow ครับผมเอามาดิ super bow โอ้โห power X ครับผมเฮ้ยมี elytra ด้วยนะครับขุดมาดิได้ elytra มาด้วยนะครับผมไหนดูซิโอ้โหพูเต็มเลยครับสบายแล้ววันนี้สบายแล้วได้บินนะครับส่วนอันนี้ก็ super pickaxe นะครับมีอะไรอ่ะ knockback นะครับผมเด้ pickaxe แต่ได้ knockback อย่างนั้นเหรอฮะ what the fuck ไม่เห็นเข้ากันเลยอันนี้อะไรอ่ะ super slow stone two นะครับเอ่อมันคืออะไรวะโอ้โหไม่มีอะไรเลยครับผมให้มาทำไมวะเนี่ยไม่เข้าใจนะครับเอาล่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะเหมือนไอ้พวกนี้มันจะเป็น chunk แบบเล็กๆเลยครับเดี๋ยวดูนะเออว่ะอันนี้เหมือนมันจะเป็นชั้นแรกของเราปะเป็นแบบหมู่บ้านอะไรเงี้ยนะครับต่อไปก็จะเป็นแบบมี Nether เหรอมี biome นี้นะครับเออว่ะเนี่ย jungle ครับผม biome ของหวานนะครับแล้วก็ทะเลทรายเออว่ะพวกนี้ที่เราผ่านมาแล้วนี่ว่ะและนี่คือที่เรายังไม่เจอนะครับก็คือแบบ The End อะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นแบบ ยู เอฟ โอ นะครับเอ้ยเฟี้ยวว่ะส่วนด้านหลังนี้เขียนว่าอะไรอ่ะอ๋อสี่ล้าน sub ใช่ไหมครับวิปสี่ล้าน sub เออว่ะใครที่ยังไม่กด sub วิปเนี่ยก็ฝากไปกดด้วยนะครับเพราะแบบถ้าไม่มีวิปเนี่ยผมก็ไม่มีแบบนี้มาเล่นนะครับอ่าเดี๋ยวเคลียร์ของแป๊บนึงนะฟืบโยนไปนะครับผม pickaxe ก็เปลี่ยนอันละกันเฮ้ยแต่ธนูนี้ผมว่าเหลือเฟือหวานในการที่แบบจะจบเกมเนี่ยตอนนี้ห้องนี้เราน่าจะเคลียร์แล้วใช่ไหมวะเพราะฉะนั้นเราไปดูห้องต่อไปกันดีกว่านะครับมาฟืบไปครับผมเอาล่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะเป็นโอ้เดี๋ยวโอ้โหเกือบตกเกือบตกลงลาวานะครับแย่แล้วเอา silverfish อะไรวะเนี่ยแทงไปครับผมอะไร silverfish ไม่เอาดิตรงนี้มีอะไรเปล่าครับฮัลโหลมี ender pearl นะครับแล้วก็แบบของนิดหน่อยอะไรเนี่ยฮะอะไร silverfish ตรงนี้มีแบบ end crystal ด้วยนะครับเฮ้ยห้องหนังสือแป๊บนึงขอดูหน่อยมีอะไรเปล่าครับผมไม่ได้ทำดาบไว้อะมันขุดลำบากนะพวกเนี้ยน่าจะทำดาบไว้วะอ่าไปยังไงดีอะอ่าทางนี้แล้วกันครับฮัลโหลมีของหรือเปล่านี่ไง anvil นะครับ protection ครับโอ้โห sharpness ด้วยเด้อเด้อของมันดีนะเนี่ย power V นะครับ efficiency หืมกดเวลเหรอขอหน่อยแล้วกันครับจากวันนี้ก็ macro ไปครับวืบหืมอย่างรวดเร็วนะครับขออีกนิดหน่อยมาจัดไปเดี๋ยวเรามาตีบวกกันสักหน่อยดีกว่านะครับมีชั้นบนด้วยหรือเปล่าวะเนี่ยเดี๋ยวนะฮัลโหลเอาล่ะชั้นบนเหมือนจะหมดแล้วนะครับเฮ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมมันมีอีกห้องนึงครับเฮ้ยตรงนี้มีของอะไรอีกเปล่าอ้าวอันนี้เหมือนจะไม่มีเลยว่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราตีบวกก่อนนะครับก็ผมจะตีบวกอ่าแบบ protection ใส่หมวกไว้แล้วกันนะครับ protection สี่ก็ผมจัดไปแล้วก็ตรงนี้มีอะไรนะ sharpness ใช่ไหม sharpness ผมใส่นี้ได้ปะน่าจะไม่ได้นะครับน่าจะต้องแบบใส่ขวานเนาะใส่เข้าไปแล้วกันครับมาเอาล่ะน่าจะประมาณนี้นะผมว่าแล้วก็มีอะไรอีกหรือเปล่าครับเนี่ยเฮ้ยเนี่ยตรงนี้มีกล่องนะครับหรือเราเปิดแล้ววะอ๋อเนี่ยมีเพชรนะครับผมสองอันไว้ทำดาบเหรอแต่ผมค้าไปแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรเนาะตรงนี้เนี่ยมันเป็นธีม stronghold นะครับแล้วก็แบบมี The End ไปด้วยเลยเนาะเอาล่ะเนี่ยจริงๆเราต้องฟาร์ม Enderman มาได้ครับจากด้านบนแต่แบบ Enderman มันไม่ยอมเกิดอ่ะดิเดี๋ยวผมลองขึ้นไปใหม่แป๊บนึงนะปึ๊บขึ้นมานะครับอ่าอยู่ไหนวะชั้นนี้ใช่ไหมเนี่ยมันไม่ยอมเกิดจริงๆนะเว้ยอ่ะเซิร์ฟเวอร์นะครับหรือมันจะเกิดแล้ววะเนี่ยผมต้องฟาร์ม Enderman ตรงเนี้ยมันไม่เกิดอ่ะสงสัยเราต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแล้วครับก็แบบผมจะเอาไข่ Enderman มานะครับ Enderman นะครับผมมาไม่งั้นคลิปน่าจะไปต่อไม่ได้นะครับไปวางเพิ่มมาแบบนี้นะครับเอาล่ะจากวันนี้ก็แทงไปดิครับมาดิมาดิครับแทงเข้าไปนะครับผมเฮ้ยไม่ drop เลยเหรอใจร้ายจังอะเอาล่ะผมจะสู้ทีละตัวนะครับเดี๋ยวแบบสู้ไม่ไหวนะครับผมเอาล่ะเลยมาสองแล้วโอ้โหฟาร์มมันอีกยาวครับแต่ไม่เป็นไรเราจะสู้ครับผมมาดิให้ช้า สามแล้วเฮ้ยเดี๋ยวปลามั่งด้วยแต่วันนี้ปลาแล้วมันจะหลบได้ปะฟึบปลาไปครับเออว่ะหลบได้จริงด้วยขอหน่อยได้ห้าแล้วครับโอ้โหผมรู้สึกว่าทองที่เรามีเนี่ยเรามา craft แอปเปิลดีกว่าฟึบ craft ไปนะครับแอปเปิลได้มาเพิ่มอีกสี่ลูกนะครับผมอ่าเอามากินซะหน่อยเดี๋ยวตายนะครับผมจัดไปเออว่ะจริงเราใส่กรอบไปก่อนก็ได้เนี่ยเดี๋ยว trident จะพังว่ะใช้ขวานแล้วกันนะครับสับไปแบบนี้ครับผมมันก็แรงอยู่เหมือนกันนะเนี่ยขวานเนี่ยแรงอยู่นะแรงอยู่นะเอาละครับตอนนี้ได้มาสิบเอ็ดแล้วนะครับเหลือแค่หนึ่งเท่านั้นนะผมขอได้ไหมฮะขอแค่หนึ่งได้ไหมให้ช้าได้มาแล้วสิบสองแล้วครับผมเอาล่ะมาเราจะกลับไปชั้นล่างนะครับปึ๊บลงมาแบบนี้นะครับผมเฮ้ยไอตัวนี้ลงมาทำไมวะเนี่ยอ่าเราลงทางไหนนะคุณผู้ชมลงตรงนี้ใช่ไหมปึ๊บลงมานะครับแล้วก็ไอตรงหลุมนี้เนี่ยเกือบลงลาวานะครับเปลี่ยนหลุมก่อนลงตรงนี้แล้วกัน <laughs> ลงข้างๆนะครับปึ๊บลงมาครับผมเอาล่ะอันนี้ก็โยนไปครับเราได้มาสิบสองแล้วนะครับผมมาถึงเวลาครับแล้วจัดไปแบบพอดีเป๊ะเลยนะครับวางเข้าไปจังหวะนี้เฮ้ยตรงนี้แบบขุดทิ้งดีกว่าผมรำคาญมันว่ะวางไปครับฟืบแล้วทำไมเขาต้องวางเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหเกือบตกลาวาอีกแล้วครับไอตัวนี้แบบเกินไปว่ะแล้วทำไมเขาต้องทำเป็นบ่อลาวาแบบนี้ด้วยวะเนี่ยมันน่ากลัวนะวางไปแบบนี้นะครับผมอ่าแบบไหนๆก็ไหนๆแล้วนะนอน save ซะหน่อยนะครับเอาล่ะตอนนี้คือแบบชั้นสุดท้ายแล้วนะคือแบบเนี่ยตกไปก็คือตายนะครับมาถึงเวลาลุยแล้วเปลี่ยนเป็นแบบใส่ปีกแล้วกันนะครับแล้วก็พรุนิดหน่อยนะครับแอปเปิลทองมาตัวพร้อมใจพร้อมโดดไปเลยครับผมเอาละครับถึงเวลาลุยแล้วบินไปเลยครับผมเปิดก่อนได้เปรียบนะครับยิงไปอันแรกครับผมโดนหรือเปล่าโดนนะครับจัดไปเลียงเลยผมเลียงเลยจังหวะเนี้ย โดนให้หมดนะครับกำลัง top form ครับผมคือแบบเล่นวาโลมาไงแบบยิงไม่คมได้ไงอ่ะอ่าบนนี้นะครับยิงเข้าไปไม่โดนอีกนิดนึงครับผมโดนหรือเปล่าโอ้โหขึ้นมาดีกว่าถ้ามันจะยิงยากขนาดนั้นนะนะแล้วก็ยิงไปครับผมเอาล่ะแอปเปิลทองซะหน่อยดีกว่านะครับเดี๋ยวตายเราลงมาต่อตรงนี้ด้วยเฮ้ยเชื่อเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่อ่าเราต้องค่อยๆลงแบบนี้นะครับอ่าได้อยู่ได้อยู่เข้ามานะครับโอ้โหจะตายป่าวะเนี่ยระเบิดไปนะครับเกือบแล้วเกือบแล้วเหลืออีกหนึ่งคุณผู้ชมลงมาตรงนี้ดีกว่านะครับแล้วก็มุมนี้คุณผู้ชมมุมนี้ยิงเข้าไปครับเฮ้ยช้าเอาไม่โดนต้องโดนแล้วจังหวะนี้เอ้ยเรียบร้อยครับผมเอาล่ะมาเรามี ที เอ็น ที นะครับใช้ซะหน่อยไหมเฮ้ยแต่ว่าเราบินได้อะเราต้องบินยิงมันดิแอปเปิลทองครับผมอ้าววนมาเหรอวนมาแบบนี้ก็ต้องโดนซะหน่อยนะครับ power X ครับผมแล้วก็ trident ของเราแอบเข้ามาแบบนี้นะครับแล้วก็แทงไปผมมาดิเออแทงเข้าไปครับเจ็บหรือเปล่าเจ็บหรือเปล่าเจ็บอยู่นะครับโอ้ยโอ้โหบินได้มานึงล่อนก่อนล่อนก่อนเออเจ้าเหรอฮะ ที เอ็น ที ซะหน่อยแล้วกันครับหมั่นไส้ว่ะจุดไปครับผมต้องโดนแล้วเจ้าต้องโดนแล้วเจ็บหรือเปล่าครับระเบิดไปครับผมอ่ามีดุ้งนะครับมีดุ้งอยู่เอายังไม่ไปเหรออย่างนี้ก็ขอแทงซะหน่อยแล้วกันครับแทงเข้าไปที่หัวนะครับผมมาดิเออเอาบินหนีแล้วอ่ะบินหนีก็บินตามดิครับมีธนู power X ครับผมต้องไล่ตามแล้วจังหวะนี้แน่จริงก็มาดิครับยิงเข้าไปครับผมเจ็บเป้าฮะเฮ้ยช้ายิงไปครับมาดิโหครึ่งหลอดแล้วครับแรงจริงครับผมแรงจริงยิงเข้าไปแบบนี้เลยนะครับไม่หยุดครับผมเอาไหลแอปเปิลทองเหลืออันเดียวนะครับก็มาเลยครับเอาบินวนมาแล้วเหรอมาดิเอาล่ะกินแอปเปิลก่อนแล้วก็เข้ามาครับผมแทงไปที่หัวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหบินเลยว่ะบินยับเลยใจเย็นค่อยๆคุยกันได้ไหมอ่ะลงมาก่อนครับฟืบแอบเข้ามาในนี้นะครับแล้วก็แทงไปที่หัวครับผมมาดิแทงเข้าไปนะครับแทงเข้าไปเฮ้ยจะโอ้โหบินอีกแล้วดีเนี่ยที่ใส่ปีกอยู่ไม่งั้นแบบอาจจะแบบตายได้นะครับมาต่อครับผมแทงไปที่หัวเหมือนเดิมนะครับเอาล่ะต้องตายแล้วจังหวะนี้ตายดิครับตายดิครับแทงเข้าไปโอ้ยบินอีกแล้ว เรา <laughs> ต้องให้เต็มที่ครับมาดิมาดิ ใกล้จะตายแล้วผู้ชมอีกนิดเดียวจังหวะนี้ต้องธนูซ้ำแล้วครับยิงเข้าไปครับผมโดนหรือเปล่าโดนนะครับมาดิจะตายแล้วอีกนิดเดียวเท่านั้นครับผมเรียบร้อยครับโอ้โหเดี๋ยวเกือบตายนะครับ landing ก่อน landing ก่อนฟืบลงมาประมาณตรงนี้นะครับผมอ่าได้อยู่และแล้วเราเคลียร์ map นี้ได้นะครับเป็นแบบ map one chunk นะครับเฮ้ยเดี๋ยว Enderman จะตายแล้วเนี่ยหนีก่อนหนีก่อนไม่อยู่แล้วเอาล่ะมาที่ห้องนี้นะครับโอเคผมก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากเล่น map นี้นะครับผมก็ต้องไปสมัคร Patreon ของวิบด้วยนะครับถึงจะได้เล่นนะโอเคผมสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม